วันนี้เราจะมาเล่นฝึกความอดทนกันนะนะคะ โดยใช้ Go Milk นะคะ เป็นตัวฝึกเด็กๆนะคะ ฝึกให้รอนะคะ ฝึกความอดทน ก็จะมีผู้เข้าแข่งขันสี่ท่านนะคะ รอ รอก่อนนะลูก พี่หลอดรอนะคะ ดิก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  เมสรอได้เปล่า เบื่อเว้ย ดูผู้เข้าแข่งขันนะ เฮ้ยน้องแก้ว ยังไม่ต้องกินเลย โอ้ย ไวจริงๆ เมสยังรอได้เลยนะ รับดีกว่า รอนาน อ่ะ กินได้ กินได้อ่ะ กิน กินได้ค่ะ อ้าว กินได้ เก่งมากเลย